ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนเดวิยะ กำนันตำบลหนองชุมพลครับ กรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่อง โดยให้ประชาชนในพื้นที่ ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ พืชสมุนไพร การจัดทำถังขยะเปียก ลดโลกร้อนในครัวเรือน ทำให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน บ้านม่วงได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านปลูกผักสวนครัวภายในครัวเรือน และริมถนนสาธารณะของหมู่บ้าน โดยการทำเป็นรั้วมะขาม แต่เนื่องจากพื้นที่ของหมู่บ้านเป็นพื้นที่สูงขาดแคลนน้ำในบางฤดูกาล จึงรณรงค์ให้ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทน บางครัวเรือนมีบ่อน้ำจะปลูกพืช ที่หลากหลาย เหลือจากบริโภคก็แบ่งปันและขายภายในหมู่บ้าน